นี้นะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของยาเสพติดกันหน่อยนะครับมีผู้ต้องหาสองรายซึ่งเป็นผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่นะครับคุณผู้ชมวิธีการค่อนข้างน่าสนใจนะครับเขาก็จะมีการซุกซ่อนยาเสพติดเอาไว้ทั้งในรถเก๋งรวมไปถึงบริเวณดาดฟ้าของหอพักด้วยซึ่งกรณีนี้นะครับทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยตำรวจนครบาลแปดนะครับท่านก็ได้มีการแถลงการจับกุมผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่สองรายดังกล่าวนี้นะครับโดยสามารถจับกุมได้ที่ย่านรามคำแหงซอยสามสิบเจ็ดกรุงเทพมหานครนั่นเองครับหลังจากมีการลักลอบขนยาไอซ์สามร้อยสิบสี่กิโลกรัมแล้วก็เคตามีนอีกประมาณยี่สิบสองกิโลกรัมซุกซ่อนภายในรถเก๋งนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะนำยาเสพติดดังกล่าวเนี่ยไปปล่อยต่อนะคุณรัน
ค่ะ
ก็คือปล่อยต่อให้กับผู้ค้ารายย่อยภายในชุมชนนั่นเองครับ ไปดูกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยครับเป็นของกลางที่กองกำกับการสืบสวนตำรวจนครบาลแปดพลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือผบชน พร้อมด้วยพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์บัณฑิตผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงจับกุมผู้ต้องหาสองรายพร้อมด้วยของกลางนะครับเป็นยาไอซ์สามร้อยสิบสี่ถุงน้ำหนักรวมสามร้อยสิบสี่กิโลกรัมนั่นหมายความว่าเขามีการแบ่งมาแล้วนะคุณรัน
ค่ะ
ก็คือถุงละหนึ่งกิโลกรัมนั่นเองครับนอกจากนี้ก็คือยังมีเคตามีนยี่สิบสองถุงน้ำหนักรวมยี่สิบสองกิโลกรัมนั่นก็คือถุงละหนึ่งกิโลกรัมเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ยังมีรถยนต์ที่ใช้ซุกซ่อนยาเสพติดโดยสามารถจับกุมได้ที่บริเวณกลางซอยรามคำแหงสามสิบเจ็ดต่อเนื่องบริเวณดาดฟ้าหอพักภายในซอยรามคำแหงสามสิบเจ็ดเขตบางกะปิกรุงเทพมหานครครับ ท่านพลตำรวจโทสยามเปิดเผยอีกนะครับว่าการจับกุมผู้ต้องหาในคดีนี้สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการสืบสวนขยายผลจากการดำเนินการตามนโยบาย No Drugs No Dealers จนสืบทราบว่ามีเครือข่ายลักลอบนำยาเสพติดมาจำหน่ายในเขตพื้นที่กรุงเทพชั้นในนะครับและผู้ค้ารายกลางตามชุมชนในพื้นที่รับผิดชอบของกองบังคับการตำรวจนครบาลแปดซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับได้ทำการสืบสวนขยายผลเพิ่มเติมจนทราบว่ามีเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ย่านรามคำแหงซึ่งเป็นเครือข่ายเดียวกันมีพฤติกรรมซุกซ่อนยาเสพติดเอาไว้ภายในรถยนต์แล้วก็นำรถยนต์เนี่ยมาจอดเอาไว้ภายในซอยรามคำแหงสามสิบเจ็ดดังกล่าวนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ได้ไปรับยาเสพติดจำนวนมากมาเก็บซุกซ่อนเอาไว้แล้วก็ทยอยกระจายยาเสพติดก็คือปล่อยต่อให้กับผู้ค้ารายย่อยอีกทีหนึ่งนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยทำการสืบสวนอย่างต่อเนื่องเรื่อยมานั่นเองครับ กระทั่งเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมานี้เองครับ จากการเฝ้าติดตามพฤติกรรมของนายเอก็พบว่าเขาเนี่ยได้ขึ้นรถยนต์คันดังกล่าว แล้วก็ขับรถออกไปพร้อมกับนายบี เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็เลยเร่งสะกดรอยตาม จนไปถึงบริเวณลานจอดรถ ย่านอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วก็ไปเจอรถเก๋งคันดังกล่าวจอดอยู่จากนั้นเนี่ยนายเอก็ได้มีการขับรถยนต์มุ่งหน้ากลับเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพ แล้วก็ขับรถมาจอดอยู่ภายในซอยรามคำแหง สามสิบเจ็ด นะครับ เมื่อทั้งสองคนลงมาจากรถยนต์ เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็เลยเข้าไปแสดงตัว และขอตรวจค้นทันที ผลการตรวจค้นนะครับก็ไปเจอยาเสพติดดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นยาไอซ์นะครับ แล้วก็คีตามีนนะครับ
ค่ะ
ยาไอซ์ที่เจอล็อตแรกเนี่ยมี สองร้อยสามสิบเก้า ถุง น้ำหนักรวม สองร้อยสามสิบเก้า กิโลกรัม แล้วก็มีคีตามีนนะครับ ยี่สิบสอง ถุง น้ำหนักรวม ยี่สิบสอง กิโลกรัมนั่นเองครับ เนี่ยฮะ ของกลางจริงๆ ยาไอซ์เนี่ย ถ้ารวมที่ไปเจอเพิ่มเติมก็คืออยู่ที่ สามร้อยสิบสี่ กิโลกรัม อย่างที่บอกกันไปนั่นเองครับ ทีนี้จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองเนี่ยก็ให้การรับสารภาพบอกว่าได้ค่าจ้างในการขนยาเสพติดครั้งนี้นายเอเนี่ยเป็นผู้รับจ้างนะครับ ได้รับค่าจ้างมาจำนวน หนึ่งแสน บาท แล้วก็จะนำไปแบ่งกับผู้ร่วมขบวนการอีกประมาณ ห้าถึงหก คนเลยทีเดียว และก็ยังยอมรับสารภาพอีกว่ามียาเสพติดเก็บซุกซ่อนอยู่ที่บริเวณดาดฟ้าของหอพักนะครับ ภายในซอยรามคำแหง สามสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่จึงเข้าไปตรวจค้น พบของกลางเป็นยาไอซ์เนี่ยครับซุกซ่อนอยู่ภายในถุงกระสอบสีรุ้ง เจ็ดสิบห้า ถุง ก็คือไปเจอเพิ่มเติม
ค่ะ อืม
ภายในหอพักอีก เจ็ดสิบห้า ถุงนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อหา จากนั้นจึงนำตัวพร้อมด้วยของกลาง ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนั่นเองครับ ก็ถือว่าปริมาณของยาเสพติดที่ตรวจยึดได้ในครั้งนี้เยอะนะครับ โดยเฉพาะยาไอซ์ก็มากถึง สามร้อยสิบสี่ กิโลกรัมกันเลยทีเดียวครับ
สื่อมวลชนนะครับ ครับก็ในวันนี้เป็นการแถลงผลการปฏิบัติของ กองบังคับการตำรวจนครบาลแปดนะครับโดยกองกับสืบนครบาลแปดนะครับ ก็ตามนโยบายของพณท่านนะครับนายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ได้ มีสั่งการให้เปิดปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดทั่วประเทศนะครับ ซึ่ง ตามโครงการ No Drug No Dealer นะครับ จากการแถลงนโยบายและก็สั่งการนะครับท่านผบตร ท่านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะครับแล้วก็ท่านพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงท่านรองผบตรซึ่งรับผิดชอบ งานยาเสพติดก็ได้มีการสั่งการ ให้ทุกกองบัญชาการดำเนินการนะครับซึ่งในวันนี้นะครับจากการที่ กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ลงพื้นที่นะครับทำการเอ็กซเรย์ชุมชนนะครับเพื่อหาผู้เสพ ผู้ค้า ทั้งรายใหญ่และรายย่อยแล้วก็ทำการขยายผลนะครับ จากการลงพื้นที่เอ็กซเรย์นะครับทุกชุมชน ทำให้ทางกองบังคับการ ตำรวจนครบาลแปดนะขยายผลนะครับจากผู้ค้ารายย่อยในพื้นที่จนสืบทราบมาว่ามีผู้ค้ารายใหญ่นะครับอยู่บริเวณซอยรามคำแหง สามสิบเจ็ดนะครับ ทางสืบนครบาลแปดเนี่ยก็ได้เฝ้าติดตาม นะครับกลุ่มเครือข่ายรายใหญ่รายนี้นะครับ มาสักช่วงระยะหนึ่งนะครับ โดยทำการติดตามแล้วก็ สะกดรอย เพื่อให้ไปถึงพื้นที่ที่รับยาเสพติดมานะครับซึ่งสะกดรอยไปจนถึงบริเวณพื้นที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับติดตามสะกดรอยเรื่อยตามมาจนรถ นะครับของ คนร้ายเนี่ยมาจอดอยู่บริเวณ ซอยรามคำแหงสามสิบเจ็ดนะครับ ทางกองกับสืบก็เลยเข้าทำการจับกุมนะครับได้พร้อมของกลางในเบื้องต้นเนี่ยเป็นยาเสพติด ยาไอซ์นะครับจำนวนสองร้อยสามสิบเก้าถุงน้ำหนักรวมประมาณสองร้อยสามสิบเก้ากิโลกรัมนะครับ คีตามีนอีกจำนวนยี่สิบสองถุงนะครับน้ำหนักประมาณยี่สิบสองกิโลนะครับ ซึ่งก็ได้ทำการขยายผลต่อนะครับพบว่ายังมี ยาเสพติดยาไอซ์อีกบางส่วนนะครับซุกซ่อนอยู่ที่หอพัก ใกล้ๆในซอยนี้นะครับก็ได้เข้าไปตรวจยึดเพิ่มนะครับได้ยาไอซ์เพิ่มเติมอีกเจ็ดสิบห้าถุงนะครับประมาณเจ็ดสิบห้ากิโลนะครับรวม ที่ดำเนินการตรวจค้นจับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางยาเสพติดเนี่ยทั้งหมด เป็นยาไอซ์นะครับสามร้อยสิบสี่ถุงน้ำหนักสามร้อยสิบสี่กิโลนะครับคีตามีน ยี่สิบสองถุงน้ำหนักประมาณยี่สิบสองกิโลซึ่ง ผมก็ได้สั่งการให้ทางกองบังคับการตำรวจนครบาลแปดนะครับกองกับสืบแปดเนี่ย ทำการขยายผลต่อว่า กลุ่มผู้ค้ารายใหญ่รายนี้นะครับไปรับยาเสพติดมาจากใครนะครับรวมทั้งว่า ได้มีการปล่อยเป็นรายย่อย ให้กับเครือข่ายรายย่อยในชุมชนใดบ้างนะครับก็ให้ทำการขยายผลแล้วก็จับกลุ่มให้หมดรวมทั้ง ให้ดำเนินการขยายผลในเรื่องของ แจ้งข้อหาสมคบ รวมทั้งทำการยึดทรัพย์ทั้งหมดนะครับของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ในรายละเอียดของการปฏิบัติขออนุญาตให้ทางท่านผู้กำกับสืบแปดนะครับได้ ชี้แจงให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบโดยละเอียด นะครับ
ครับในคดีนี้นะครับ ก็เป็นจากผลปฏิบัติของตำรวจที่เข้าสแกนชุมชนอย่างจริงจังครับเมื่อเราจับผู้ค้ารายย่อยในชุมชนได้ครับผู้เสพในในชุมชนได้เนี่ย เน้นเราเน้นเรื่องของการซักถามครับว่ารับยาติดมาจากใคร ในเฉพาะพื้นที่ฝั่งธนหรือบกนแปดนะครับก็จะมีผู้ผู้ค้ารายกลางนะครับที่เราติดตามแล้วก็จับกลุ่มเมื่อเราจับกลุ่มผู้ค้ารายกลางครับก็ทำให้ข้อมูลเนี่ยเห็นไปถึงผู้ค้ารายใหญ่ ในเคสนี้ครับปรากฏว่าผู้ค้ารายกลางเนี่ยก็ไปรับ ยาเสพติดจำนวน มากนะครับจากบริเวณแถวเลียบด่วน เลียบด่วนรามอินทราแถวบริเวณ พื้นที่วังทองหลางครับก็เป็นการลงเฝ้าติดตามสะกดรอยนะครับก็พบว่ารถ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่วัยรุ่นใช้รถหลายคันแต่คันที่เราติดตามได้ว่าเป็น คันที่ขนส่งยาติดนะครับเป็นรถอเวนซ่าตามภาพที่นำเสนอนี้นะครับก็ใช้เวลาสะกดรอยอยู่นานครับจนเห็นพฤติกรรมว่ามันจะมีการไปรับยาเสพติดจากพื้นที่นอกกรุงเทพมหานครครับ พื้นที่สระบุรีอยุธยาชัยนาทนะครับจากนั้นเนี่ยจะนำยาติดเข้ามา รีบปล่อยกระจายในพื้นที่กรุงเทพมหานครไปสู่รายกลางรายย่อยต่อไป ในเคสนี้เมื่อเมื่อจับกุมแล้วนะครับก็ยังมีการซักถามขยายผลเห็นเครือข่ายจำนวนมากครับมีการสั่งการทางไลน์มีการ ใช้การโอนเงินซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนทั้งกลุ่มสั่งการกลุ่มที่ร่วมขนนะครับกลุ่มจ่ายเงิน และจากจากที่เราติดตามมาหลายวันเลยนะครับก็เห็นว่ายาติดนี้ถูกกระจายน่าเชื่อนะครับว่าถูกกระจายไประดับรายกลางรายไหนบ้างก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพิสูจน์ตัวคนและจะดำเนินการจับกลุ่มตรวจค้นเพื่อให้ยาติด จัดการยาติดในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ ครับค่าจ้างเนี่ยก็ผู้ต้องหาคนหนึ่งนะครับในในโบ๊ทเนี่ยที่เป็นหัวหน้าทีมทีมเล็กเนี่ยในการกระจายงานจะเป็นคนรับค่าจ้างมาแล้วก็กระจายต่อให้ทีมงานซึ่งค่าจ้างจริงๆไม่ไม่ได้เยอะเลยนะครับอยู่หลักหลักหมื่นเท่านั้นเอง พอแบ่งกันหลายๆคนเนี่ยแล้วก็ไม่คุ้มพอโดนจับด้วยของกลางแบบนี้ก็ แบบนี้นะครับไม่ไม่คุ้มค่าครับสองคนที่เป็นคนขับรถอเวนซ่าที่เป็นแบบเหมือนม้าใช้อะครับแต่คนที่ร่วมขบวนการเนี่ยมีอยู่ หกถึงเจ็ด คนอีกครับ
ก็มีผู้สั่งการรายใหญ่ขึ้นไปอีกก็อยู่ระหว่างการขยายผลนะนะ ขยายผลเพิ่มเติมว่าใครบ้างนะครับที่เกี่ยวข้องรวมทั้ง ผู้ที่มารายย่อยที่มารับต่อจาก เครือข่ายของนายโบ๊ทเนี่ยเป็นใครเนี่ยก็จะให้ทาง กองบังคับการสืบ กองกำกับการสืบนครบาลแปดขยายผลต่อ นะครับก็จะดำเนินการ ตามนโยบายรัฐบาลแล้วก็นโยบายของท่านผบตร แล้วก็เร่งรัดในเรื่องของการ ตรวจค้นจับกุมนะครับทำให้ พื้นที่ในชุมชนนะครับปลอดยาเสพติดนะครับจับกุมผู้ค้าทั้งราย ย่อยและรายใหญ่มาดำเนินคดีให้หมดนะครับ
ซึ่งท่านเลขาธิการปปสนะครับพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญนะครับก็ได้กำชับให้สำนักงานปปสเนี่ยร่วมบูรณาการกับเจ้าที่ตำรวจนะครับโดยในครั้งนี้เนี่ย ยังไงเราก็ร่วมบูรณาการกับทางตำรวจนครบาลนะครับในการสืบสวนขยายผลเน้นเป็นเรื่องของด้านการข่าวนะครับและสุดท้ายนะครับเป้าประสงค์ก็คือนำไปสู่การออกหมายจับผู้สั่งการนะครับที่เป็นเจ้าของยาเสพติดอย่างแท้จริงและนำไปสู่การยึดทรัพย์นะครับซึ่งจะแสดงเห็นถึงประสิทธิภาพของการสืบสวนจับกุมนะครับ